บ่เอาไข่บ่จ้า
เอาจะครึ่งแผงไป
ครึ่งแผงโอเคจ้า
งาม
ห้ามโยนไข่
โดนไข่
<laughs> บ่มาบ่มาหลายมือเลย
เอาลูกงามๆ
คิดฮอดแม่ค่ะคิดฮอด
คิดฮอดหอด
เบิ่งสิใส่อันนั้นถุงไห้จ้า
ครึ่งแผงห้าสิบบาทพอแล้ว
โอ้ยครึ่งแผงห้าสิบพะนะ ไข่เป็ดหัวอาหารกับแพง
อ๋ออ่ะมันก็ไข่เป็ดไข่บาไข่ไก่ล่ะ
โอ้ยครึ่งแผงสินะห้าสิบบาทไปจังไหน บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ได้
ห้าสิบบาทบ่ได้เด้
ช่างกิโลนี้
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกค้าเลี้ยงมากอีหลีได้นี่ ลูกค้าคนนี้ โอ้ย
เฮ้ย
ตั้งเป็น
ตั้งโทษลูกงามๆนะ
งามทุกลูกเลยจ้า
งามทุกลูกนะจ้าในงาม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 บอก งาม อันนี้อย่าเอาแบบมอมแมมนะ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
สิบ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
สิบสาม
สิบสี่สิบห้า
ห้าสิบหกว่ะ
ครึ่งแผงเจ็ดสิบบาทค่ะ
บอกว่าห้าสิบมาเจ็ดสิบแปดสิบอีก
เอาไข่ไปเลย
ไข่ไปเลยค่ะ จะตกแตกเลยจักบาทนะ
เจ็ดสิบบาทจ้า
วันนี้เด็กเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบอันนี้เจ็ดร้อย
อันนี้ เอามาอีกสิบบาทค่ะ
ไม่สิบบาทค่ะ
นะคะ
ไปเจ็ดร้อยแล้ว
ไข่เป็ดนะคะจากฟาร์มสดๆเลยยายหน่อยซื้อไปกินทุกวันเลย
ห
หน้าสวยสดใสเลยค่ะเพราะไปทานไข่เป็ดจาก
ไข่เป็ด
ฟาร์มหวานใจ ไม่มา
ไม่มา ไข่เป็ด
ไม่มา
ไม่ไม่มาให้ถ่ายกินไข่กินไข่อะไรล่ะจะให้กินจากไข่ดำ
โอ๊ย
ไม่ไข่ดำนะคนระดับแนวไข่ดำ ไข่ดำไข่ดำ
บ่มาให้กวดเลย
ไข่ไข่
ฮะ
ไข่ดำไข่ไข่
ไข่ดำ
ไข่ไข่
ไม่มีดอก
ไข่เยี่ยมมากสิ
เออ ไข่ดำเป็นยังไง ว่าจะเอานี่มากวนนี่นะ
เอาอะไรมากวน
ตอนแรกอะตั้งแต่ซื้อมาน่ะนะ
คืออะไร เอามาทำไม
เลยว่าเห็นมาจากเทียก็เลยว่าได้เฮ็ดกวนนี่
โอ้โห
เออเสียดายอยู่
โอเคได้เขากวนแบบไหนเนี่ยเขากวนแบบไหน หีตกแล้ว เก้าอี้ไม่เป็นใจเลย
โทษเก้าอี้เหรอดิ
โทษเก้าอี้เลยดิ
ว่าจะเอางูมากวน
เก้าอี้
มาจ้าเทียกันได้เล่นจนว่าห่างแล้วนี่
มันห่างไปดูด
อืมอุตส่าห์สั่งงูกับป๋องมา
บอกมาเนาะ
เนี่ยบ่มาหาเลย
เดี๋ยวมึงโดนเด้อ
ไอ้นี่นี่แต่เฮา
ไม่จะเฮาเนี่ยจะเอามาทำไมลูกโป่งนี่นะ
เอาเอามาเฉยๆนี่
มาแถมดิ มาแถม
ลูกละห้าบาท
ห้าบาทบางคนอ่ะเอาเยอะละห้าบาท เดี๋ยว ขอจักลูกเอาไปเป่าให้เด็กหน่อยเล่น
เอาไปทำไม
ไปเป่าให้เด็กหน่อยเล่น
อุ้ยคือสิมาขอกันเอา ขอลูกโป่งมาดิแม่
เด็กหน่อยอยู่กับบ้านคนหนึ่ง
ไผ่
มึงจักสิ
ว่าไปคนที่เสด็จไปไปปะ
เอาอะไรไป
เข้าลูกโป่ง
เอาไปเป่าให้เด็กหน่อยเด็ก
ไปกราบที่ไปส่ง อย่ายืนโดน
อย่ายืนโดน
เอาของโคไปสื่อนมสื่อไข่เรียบร้อย
นมขายขายนมนี่
หมาเห่าไง
มามาเห่าเดี๋ยวมึงเถอะ
ไอ้นาค
ไอ้ด่างไอ้ด่างที่แม่มึงไปกลับบ้าน
กระโดดไปเลย
กระโดดไปเลย เดี๋ยวโดนไม้เลย
เอาไม้ทิ้งข้างทาง
ข้างทาง กลับบ้านไป
จะเยืนไปส่งนี่แหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
จะเดินไปส่ง
ไม่ต้องเดี๋ยวตีนักแข่งเลย
อย่าฟาดหนูนะคะว้าย
จริงๆเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวไป โอ้ยที่แม่มึงไปแล้ว
หมาอย่าเห่า
มาเลย
ไปค่ะขอบคุณมากนะคะ โยนไม้ไปทิ้งเลย เอ้ยบ๊ายบายค่ะ